สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูจะมาเก็บผักนะเหมือนเดิม ฝนจะตกนะคะ ก็เลยจะมาเก็บก่อนเนาะ จะมาเก็บตัวซูกินี่เพราะว่าอันนี้ก็คือโตอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็จะไปเก็บมะเขือเทศด้วยเพราะว่ามะเขือเทศอะถ้าเกิดมันโดนฝนนะคะ ลูกมันจะปริก็เดี๋ยวไม่รีรอเลยนะ เดี๋ยวก็เก็บกันเลยนะคะ เก็บเพื่อที่ว่า เอ่อมันจะได้เอาพลังงานเนี่ยไปเลี้ยงลูกเล็กลูกอื่นต่อนะ นี่ลูกใหญ่เลยนะ ลูกนี้ถ้าขายที่ร้านก็น่าจะประมาณห้าสิบบาท นี่ นี่ค่ะเดี๋ยวมาเทียบกันดูว่าว่าสองลูกนี้ลูกไหนใหญ่กว่ากัน นี่เห็นไหมสูสีกันเลยเนาะแล้วสีสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักอย่างอื่นต่อนะคะ baby สตรอเบอรี่ เลยาชอบกินสตรอเบอรี่เดี๋ยวเก็บสตรอเบอรี่ให้เลยาก่อน ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากินสตรอเบอรี่ละสตรอเบอรี่ ครับ <laughs> นี่ เยี่ยมเยี่ยมอืม นี่ นี่ค่ะ โอ้เลยาแอบดูเขาอีกแล้วเลยาเอ้ย นี่ก็ คือมะเขือเทศเนาะ เลยานี่ ปีนี้มะเขือเทศมันไม่ค่อยดกนะ คือมันมีดอกเยอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยผสมอะเกสรมันไม่ค่อย ไม่ค่อยผสมดีเท่าไหร่นะปีนี้ด้วย น่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศด้วยอะไรด้วยนะคะ นี่ นี่ด้วย เพราะว่าปีที่แล้วอะมะเขือเทศเหลือเยอะมากนะคะ ก็เลยปีนี้ก็เลยเออ ไม่ปลูกเยอะดีกว่าอะไรเงี้ย นี่ มะเขือเทศเนี่ยลูกแบบนี้เราเก็บไปได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปบ่มได้นะคะ มันก็จะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรแต่เป็นสีแดงนะคะ อาจจะเป็นแบบ Sweet Million หรือว่าเป็น Sweet One Hundred นะ ส่วนตรงนี้รู้เลยว่าคือพันธุ์ซันโกนะคะเป็นลูกสีเหลืองแบบนี้นะ พวกนี้ก็ดกเหมือนกันแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ก็เก็บไปเลยไม่เยอะอยู่นะเนี่ย ใส่ส้มตำทีนี่ใส่เยอะเหมือนกันนะคะ ปีนี้ก็จะไม่ได้เก็บมะเขือเทศเยอะเหมือนปีที่แล้วนะ ปีนี้ปลูกแค่สิบห้าต้น ปีที่แล้วปลูกตั้งแบบสามสิบต้นนะเออ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสวีทโกนะคะ เป็นพันธุ์สีเหลืองนะ ลูกใหญ่นะคะ ดกเหมือนกันนะเนี่ยนะ ดูดิ แต่มันสุกไม่พอ แต่ว่ามันสุกไม่พร้อมกันอะเนาะ ระยะไปไหนไปเที่ยวแล้วนะเนี่ยระยะไปแล้วนะเนี่ย หนีไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเอ้ย นี่ค่ะ สีเหลืองเห็นไหม นี่เห็นไหมมันจะ มันจะต่างกันอยู่นะ สีเหลืองกับสีส้มนะคะ นี่นะคะ You want more strawberry? อ่ามานั่งรอละเลยอะอยากกินสตรอเบอรี่มากเลย ยำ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 นี่ได้สตรอเบอรี่แล้วไปแล้วนู่น ตรงนี้เป็นลูกสีแดงนะคะ เนี่ย มันก็จะเริ่มแดงจากข้างบนก่อนเนาะ นี่ ลูกใหญ่อยู่นะ เอ้ย ร่วงเลยเลยาเอาไหมลูก tomatoes เดี๋ยวเด็ดเด็ดขั้วมันออกให้เลยาก่อน เลยาไม่กินนะอันนี้เลยาเอาไปเล่นนะคะเขาเขาไม่ได้ชอบนะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เขากินเลย อันนี้เขาจะแบบเล่นๆเฉยๆ ตรงนี้สีส้มจัดเลย นี่ค่ะ นี่เห็นไหมที่ปูบอกว่ามันมันดอกมันเยอะมากเลย แต่ว่ามันติดลูกแค่ไม่กี่ลูกนะคะ พวกนี้ก็คือไม่ติดแล้วเนี่ยร่วงไปหมดละนะ อุโมงค์มะเขือเทศปีนี้ก็เลยจะไม่สวยเหมือนปีที่แล้วนะเอ้ย baby เอาเหยียบดอกไม้คุณแม่อีกแล้ว เฮ้ยแอบส่องเขาอีกแล้วนู่น อยากไปเล่นกับเขา ปูจะให้ดูมะเขือเทศต้นนี้นะ ต้นนี้คือปูมาปลูกเดี่ยวๆนะคะ ในแปลงกระเทียมนะ ทีนี้แปลงกระเทียมมันปุ๋ยเยอะเรยา stop please <laughs> แปลงกระเทียมมันปุ๋ยเยอะนะ มันก็เลยโตเร็วกว่ากว่าต้นพวกโน้นนะคะ ดูปูปล่อยให้มันมีสองกิ่งใช่ไหม แล้วดูทุกพวงค่ะ ทุกพวงคือแบบติดดอกติดลูกหมดเลยนะคะ เนี่ย เยอะมาก อันนี้คือต้นเดียวนะ เอานะ นี่พวงหนึ่งประมาณกี่ลูกเนี่ย ยี่สิบกว่าลูกนะพวงหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะคะ แต่ตอนจะเก็บตรงนี้ไปนะ นี่ มันจะเป็นเกรปมะเขือเทศเหมือนกัน กับต้นที่ปูโชว์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นลูกที่เป็นรีๆนะคะ แล้วก็ อ่า จะลูกเล็กกว่าเนาะ พวงนี้กี่ลูกเรามานับกันเลยดีกว่า ยี่สิบลูก อ่ะ ตีไปว่าพวงหนึ่งประมาณยี่สิบลูกนะคะ เฮ้ย มันติดลูกทุกลูกเลยเห็นไหม ถ้ามันดกมันงามอะค่ะ มันจะติดลูกทุกดอกเลย เนี่ยเห็นไหม ทุกดอกเลยไม่มีอันไหนเว้นว่างเลยค่ะ มีดอกกี่ดอกติดลูกหมดเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย มาเก็บเลยนะคะ ปูก็จะเอาเมล็ด จากไอ้ต้นนี้แหละเอาไปเพาะเนาะ โอ้ยเลยาไปนู่นแล้วน่ะ ไปบ้านเขาแล้ว เล็บดำอย่าถือสากันนะ หนีไปอีกแล้ว กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอ ตัวดี เอา ได้อีกแล้ว อีกได้มะเขือเทศแล้ว เอา here Let me give you this one. Give this one. Yeah, eat it. <laughs> ไม่กินอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว เอาแอบอีกแล้วเลยาเอ้ย เลยาเอ้ยเอ้ย เพราะว่าปูจะทำแกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออันอันที่ปูเก็บมาได้เนี่ย ใส่ตะกร้าไว้ นี่ เดี๋ยวแล้วเขาจะแตกออกมาใหม่นะ พวกนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ยระยะวุ่นวายตลอด <laughs> แกงหน่อไม้เนี่ยปูชอบใส่ลูกโดดนะคะ หรือว่าพริกนี่แหละที่มันที่เราไม่ต้องตำหรืออะไรแล้วก็ใส่ลงไปทั้งเม็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกที่ปูชอบมากอันนึงนะ เพราะว่ามันต้นเล็กนะคะ นี่ต้นแค่นี้เอง แล้วก็มันจะดกมากเลยนะ ปูก็จะเก็บไปสักไม่กี่ลูกหรอก ไม่อยากเก็บเยอะเพราะว่ามันสวยสองสามลูกพอไหมเอาลูกไปวะเฮ้ยอะเออต้นนั้นก็ดกเหมือนกันนะเนี่ย แค่นี้พอเปลือง <laughs> คือแต่ละปีเนี่ยผักมันก็จะแตกต่างกันนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยมะเขือเทศจะงามมาก ส่วนปีนี้เนี่ยแมงลักก็จะเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปีของแต่ละอย่างไปนะอ้าวเดวิดช่างซ่อมแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างซ่อมแอร์ในตำนาน <laughs>
Yeah.
uh, tomatoes.
Oh,
Wanna see?
let's see. You can freeze them, right?
Oh, we can eat it fresh for now. We don't have to freeze them yet.
I want to use that vacuum packer.
What is it?
The thing we just bought.
Oh,
Yeah.
you wanna pick where? เอาไปแล้วนู่น
What? I'm gonna go vacuum pack it.
<laughs> What do you mean?
She just came from the house.
What you jump in there?
No, no, no. She came from the front door.
เดวิดตื่นเต้น คือนางเพิ่งซื้อเครื่องอ่า เครื่อง vacuum vacuum อะค่ะ คือมันเป็นเครื่องที่แบบซีลของอะ เออ ให้มันแบบไม่ให้มีอากาศเข้าอ่ะ เออ นางเพิ่งซื้อแล้วก็ของเพิ่งส่งมาวันนี้นะคะ นางก็เลยจะเอามะเขือเทศปูไปซีล ด้วยความตื่นเต้นนางก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Let's see. อ๋อ
It's pretty good.
<laughs>
One of them exploded though.
Oh, ew.
That's okay though.
You just squeeze it so hard, babe.
Well, that's what it does. Vacuum.
อืม
Yeah.
บีบแรงไปแตกไปลูกหนึ่งอุ้ยเล็บดำเวอร์ ถ้าเราผ่านไปผ่านมาแล้วเจอแขนงเล็กๆแบบนี้นะคะ เด็ดเลย เราไม่เอา นี่ ไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่เอาค่ะ ปูก็จะมาเริ่มทำเลยนะคะ โดยการใส่พริกลงไปในครกนี่นะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ
Allah Akbar.
ที่แช่น้ำไว้แล้วนะ This is how we make the broth. Like,
I got a different idea to make it thick.
what is it? หน่อไม้ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้กระป๋องนะที่แม่เดวิดเขาซื้อ <laughs> เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ตกกระป๋องละประมาณห้าสิบบาทนะก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนอันนี้มาจากไทยแลนด์เลยนะ เป็นหน่อไม้ในน้ำยะนางนะคะ ก็น้ำยะนางก็คือมีแค่นี้นะ อันนี้เราก็จะไม่ drain นะ แต่ปูอยากเห็นว่าข้างในมันเป็นยังไงก่อนนะคะ เปิดเลยอ๋อโอเค โอเค มันเป็นแบบเล็กๆแบบนี้นะ เราก็เอาใส่หม้อได้เลยนะคะ เดวิดอยากช่วยนะก็เลยโอเค This one
I think you gotta turn up. I'm working on it.
โอเค
Relax.
โอเค โอเค
Can you turn up the heat?
อือฮึ
I can't really see.
Mm. Okay, now you add salt. This โอ้ย
What?
โอ้ย David David
It's like having pepper spray in my face. It makes me cough.
No, you sneeze on my face.
<laughs> I just sneeze, I cough.
ไอใส่หน้าปูเฉยเลย
Okay, what next? This?
And then yeah, for sure. น้ำยานางใสเวอร์ ไหนวะน้ำยานางโอเค
Mm.
take it out. <laughs>
Well, no, no, no. Just let it cook. Let it cook.
No, but we gonna cut it. โอ้ยมันหลอก ดาว
Okay, just wait. I want to show Jane.
มันหลอกดาว เดี๋ยวต้องตัดเพิ่มแล้วเนี่ย ฮะ What?
See who's coming for dinner.
ฮะ <laughs> Oh, but it tastes sweet.
Oh,
Tastes really good.
really?
Yes, please. ไม่รู้ว่าใส่ข้าวเหนียวพอหรือเปล่า เพราะว่า มันจะไม่ มันจะเหนียวหรือเปล่าเนาะ What do you mean curry paste?
Well, like, what are you gonna add?
This already done.
This is it?
This is it.
Oh. Just chili and rice.
Chili and rice and steam steam fish. มันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย คือมันน้ำยานางมันน้อยมากเลยค่ะ เอ่อปูไม่แน่ใจเขาใส่หอมแดงหรือเปล่านะ แต่ปูก็จะใส่นะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนี้เพิ่มนะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยข้นนะคะ แล้วก็เรามีน้ำย่านางแบบจำกัดนะ เดวิดบอกว่าเบื่อเบื่อนะ ขอช่วย เฮ้ยโอเค บอกว่าปลาร้าอันนี้คือไม่อร่อยนะ ถ้าเคยเห็นแบบๆอันนี้คือไม่อร่อย ไม่ชอบเลยคาว แต่ก็ต้องกินให้หมดแบบ look เออ
That's a lot.
yeah หมดไปประมาณเกือบครึ่งขวดก็ประมาณร้อยหนึ่ง <laughs> Let me smell it. Might not be salty. ใส่เกลือลงไปอีกดีกว่า
Be fishy. I added a lot of salt.
No, you not.
You can't tell how salty it is by smelling it.
<laughs> ตอนนี้เดวิดกำลังหั่นซูกินี่ใส่นะนี่ซูกินี่ที่เก็บวันนี้แหละนี่ไงเออ I'm so proud of you, babe. You like it? You like cooking?
No.
No?
No, I'm just bored.
อืม อืมระหว่างที่แกงหน่อไม้นะคะ เดวิดก็หุงข้าวเหนียวไปด้วยนะ ได้เวลาใส่แมงลักแล้วค่ะ อันนี้ก็คือที่เราเก็บมานั่นแหละ พอไหมทุกคน หรือว่าต้องเยอะอีก ที่บ้านปูอ่ะ คือถ้าเขาแกงหน่อไม้เขาจะไม่ได้ใส่เนื้อใส่อะไรนะ ก็คือหน่อไม้กับพวกผักพวกเห็ดอะไรเงี้ยได้นะ แช่แข็ง อันนี้เอาออกมาได้สักพักแล้วแหละ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แค่นี้นะ ก็ประมาณนี้ ก็รอให้ข้าวเหนียวสุกนะคะ เราค่อยไปทานกันเนาะ If it's not
I just like the word hung.
Play.
Mm-hmm.
Ooh, that's thick. Mmm.
Mm. You like it thick?
Nice and thick.
You like it thick?
Yeah. Is that enough or more? Put it all in?
More. Almost all in, yeah. Yeah. เป็นถ้วยหนึ่งพอดี We need a spoon.
Yeah, for the hung lei.
This is not hangle.
Babe.
Okay. Should we let Ray out?
No, 'cause you're gonna bug me.
Yes, baby. Yes, baby, baby. Yes, coming.
All right.
<laughs> Where's the remote though?
I don't know. Rhea.
How is it, babe?
Um, I don't know, it's good, but it's really strong lemony.
You don't eat that leaf then?
Oh, even not eating the leaf.
Really?
Mm-hmm. It reminds me of um like cleaner kinda,
Oh my god.
but it's really good.
You like it though?
Mm-hmm.
Rhea? Crazy. Crazy. <laughs> อย่าเล่นของเล่นอยู่ My mom make better than this. <laughs>
Really?
Yeah, of course. Who you calling?
My mom
Why?
asked her if she wants some. Hey, what are you doing?
She's not gonna like it.
Oh, do you want a vegetarian dinner?
It's not vegetarian.
Oh, because um, PuNa made this thing that you've definitely never tried before. It's uh bamboo shoot and um seafood mushrooms and zucchini and I don't know other stuff with rice.
Steamed fish, steamed fish.
Yeah, it's got like fish sauce. It's good. It, it has a strong lemony flavor. Yeah, no, it, it's actually uh no, it's actually pretty good. It's like really meaty with bamboo because it's not the bamboo shoots that you know. It's a different kind of bamboo.
อันนี้ก็คือเป็นเนื้อย่างนะคะใน air fry นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อร่อยอยู่นะ
This is definitely what I had in.
Really?
Mm-hmm. I remember it looked like uh, it looked gross, and I was scared to eat it. And then I ate it. I was like, oh, I'll have more. The color of it. I thought it had like like animal stomach acid in it or something.
อืม เอากลับบ้านได้ผ่านกินแกงหน่อไม้ได้ อ๋อ
Gang noi
หน่อ
no
ไม้
mai. Hung lei is easier.
But it's not hangle.
What's easier?
<laughs> But it's not hangle.
When when are you gonna make hung lei?
I made it before.
I know, but I don't remember.
อืม Done.
Mm-hmm.
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ปิดท้ายวิดีโอด้วยวิดีโอของอาเรยาเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูเดวิดแล้วก็เรยาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายเรยา down down alright down not spin oh <laughs> down roll over <laughs> good girl mm-hmm. Down roll over <laughs> down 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 โอ้ยังไม่ได้บอกเลย <laughs> โอเค โอเค Yeah, sit. <laughs> No, sit. No. Sit. What? <laughs> No, not yet. Go back. Sit. Stay. Stay. No, go back. Stay. Stay. Come. Good girl. Good girl. Mommy love you, good girl. <laughs>